สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูน้ำพริกหนุ่มใส่ปลาร้ามาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ จะทานเพื่อไดเอทก็ได้นะคะ หรือว่าทานเพื่อสุขภาพก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ป้าฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม พร้อมทั้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมของน้ำพริกหนุ่มนะคะ ก็จะมีพริกหนุ่มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หอมแดงไทย กระเทียม เกลือป่น อันนี้ป้าใส่เป็นน้ำปลาร้านะคะ จะใส่เป็นเนื้อปลาร้าสับก็ได้นะคะ เอาไปปิ้งให้หอมๆ ก็จะอร่อยเช่นกันค่ะ แล้วก็มีผักเคียงตามชอบเลยนะคะ แล้วก็แคบหมูค่ะ แคบหมูถ้าเกิดว่าใครไดเอทเราก็เปลี่ยนเป็นไข่ต้มก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มจากการย่างพริกของเราก่อนเลยนะคะ ป้าจะทำควบคู่กันไปเลยนะคะ แล้วก็ คั่วหอมกับกระเทียมให้สุกนะคะ อันนี้ป้าใช้เป็นหอมไทยกับกระเทียมจีนค่ะ จะได้เนื้อนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอีกเตานึงนะคะ ก็คั่วไปค่ะ อีกเตานึงนี่ค่ะ ก็ปิ้งไปนะคะ เราสามารถที่จะทำพร้อมกันได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปอกเปลือกพริกนะคะ ซึ่งพริกเนี่ยเขายังร้อนอยู่นะคะ ปอกง่ายค่ะนะคะ เอาผิวที่เกรียมๆ เอาผิวที่เกรียมๆเนี่ยค่ะ ออกไปนะคะ เขาร้อนมากเลย ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ป้าจะใช้มีดช่วยนะคะ นี่ เขาก็จะแกะออกมาได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ ลอกออกมาได้ง่ายๆเลย ถ้าเขาสุกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ ค่ะ ก็ปอกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกันได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากหอมกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยนะคะ ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลาร้าของเราก็เค็มนะคะ ทีนี้ก็โขลกหยาบๆค่ะ ถ้าชอบละเอียดก็โขลกให้ละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ป้าก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกลงไปค่ะ อันนี้ค่ะ ป้าจะตัดครึ่งนะคะ ครึ่งเม็ด นี่ค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทานเผ็ดนะคะ เราก็เอาเม็ดออกนะคะ เอาแต่ เปลือกพริกนะคะ ไม่ต้องเอาเม็ด ก็จะไม่เผ็ดค่ะ อันนี้เราก็จะโขลกให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบอีกเช่นกันนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ป้าก็จะใส่น้ำปลาร้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ป้าใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่ง รสชาติเขาก็โอเคแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ เขาจะมีความเค็มนำนิดๆนะคะ เรื่องรสชาติก็อยู่ที่แต่ละท่านปรุงกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ จะโรยด้วยต้นหอมผักชีนิดหน่อยก็ได้นะคะ ตามชอบกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมรับทานค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ไดเอทก็ได้นะคะ สำหรับท่านใดที่ไดเอทนะคะ ก็เปลี่ยนจากแคบหมูนะคะ เป็นไข่ไก่ต้มสักหนึ่งฟองก็ได้นะคะ ค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ